ใจหายใจคว่ำตกใจหมดเลยระทึกกันทั้งถนนเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อมีชายปริศนาคนหนึ่งอยู่ดีเขาก็ไปยืนเกาะเสาไฟอ่ะอยู่บนทางยกระดับถนนพระรามเก้านะคะแล้วก็พยายามจะกระโดดลงมาเจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมกันให้วุ่นเลยนะคะวินาทีชีวิตเป็นอย่างไรดูคลิปค่ะ
ที่ใดตรวจสอบผู้ป่วยเบียด บางสองหนึ่งสองเจ็ด บางโพสองหนึ่งสองเจ็ดตรวจสอบผู้ป่วยที่ใดเบียด
เนี่ยค่ะหวาดเสียวมากยืนอยู่บนขอบทางยกระดับแล้วทำท่าจะกระโดดลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามเกลี้ยกล่อมโอ้ยคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยแตกตื่นกันหมดเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองสดๆร้อนๆเลยนะคุณผู้ชมทางยกระดับพระรามเก้าฝั่งมาจากถนนราชปรารภก่อนถึงโรงพยาบาลปิยเวชค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ในระหว่างการเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่แต่พร้อมๆกันนั้นเขาก็จัดเตรียมเบาะลมอยู่ด้านล่างแล้วล่ะคือใครต้องผ่านถนนเส้นนี้คุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เลี่ยงเลี่ยงไปก่อนนะคะเนื่องจากการจราจรตอนนี้ค่อนข้างติดขัดมากแล้วก็อัปเดตล่าสุดคือประมาณสักสี่โมงครึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถเกลี้ยกล่อมเป็นผลสำเร็จแล้วล่ะ
เออ ค่ะ
ส่วนสาเหตุอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะก็ขอส่งกำลังใจให้แล้วกันนี่นี่
อืม
ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
อืมปลอดภัยแล้วค่ะ
คุณพระคุ้มครองทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี